มีนาเป็นทุกอย่างให้ทุกคนแล้วนะคะ
งอนต้าละไม่กินนม จะกินไวตามิล กินนมก่อนลูกแล้วเดี๋ยวให้กินไวตามิลอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยเด็กเขากำลังงอนอยู่ครับ
นี่นะ
อารมณ์แบบว่าอ้อนขอกินนมไวตามิลแล้วไม่ได้กินครับ
กินนมก่อนไม่น่าให้เลยขวดนั้นน่ะ ไวตามิลมันของว่างลูกกินเยอะไม่ได้มันหวาน
นี่ถือว่าเป็นคลิปเริ่มต้นของการเริ่มงอนครับ งอนพ่อต้าเนื่องจากว่าไม่อยากกินนม
ไปกินนมก่อนลูกไป กิน
อยากกินแต่ไวตามิลครับ เพราะว่าไวตามิลเนี่ยมันหวานอร่อยมาก
กินนมก่อนไหมลูกไป
มีนาไม่เข้าใจค่ะพี่แอด ทำไมให้หนูกินนิดเดียวเอง กินทีนึงดูดสองจ๊วบก็หมดแล้วค่ะ หนูอยากกินอีกขอก็ไม่ให้
ไป
พ่อต้าใจร้ายกับมีนามากๆเลยค่ะ
ไปลูกไป
ฟังแม่จันหนูหน่อยสิครับมีนา นมไวตามิลน่ะเขาให้กินเป็นอาหารว่าง ให้หนูกินเยอะไม่ได้ อดทนหน่อยสิครับมีนา
นะ
เดี๋ยวก่อนพี่แอด ขอเวลาหนูทำใจก่อนค่ะ
ไม่กินนม พี่ก็ไม่รู้เองก็ไม่บอกพี่ไอ้ขวดนั้นนะจริงๆยังไม่ให้กินนมก่อน ไปลูกไปเร็วเร็ว
สำหรับพัฒนาการของยายหนูมีนาช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงพัฒนาการที่ดีมากนะครับ น้องได้รับการเติมเต็มที่ได้จากการดูแลอย่างเต็มที่เลยครับ
ไม่กินนม
มีเวลาทำกิจกรรมแล้วก็เล่นอย่างสนุกสนาน เหมาะกับช่วงวัยของเขาตอนนี้จริงๆครับ ช่วงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าหนูเขาจะงอนเก่ง แต่พี่ต้าซะอย่างครับ เขามีเทคนิคมัดใจสาวน้อยตัวนี้หลากหลายวิธีครับ แหม เขาอยู่ด้วยกันตลอด 24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับ แทบจะไม่คลาดสายตากันเลยทีเดียว
งอนเหรอกินวิตามินเหรอ
พ่อต้าของมีนาเนี่ยด้วยความที่ใจดี เอาใจน้องเก่งมากพอสมควร มีนาจึงค่อนข้างติดพี่ต้ามากๆครับ พฤติกรรมที่แสดงออกต่อกันเนี่ยเราจึงได้เห็นเยอะมากเลยครับ ก็เป็นความน่ารักที่น่าเอ็นดูของมีนาเขาแหละครับ กิจกรรมการเล่นน้ำถือว่าเป็น the best สำหรับมีนาเลยจริงๆครับ ไม่เคยว่างเว้นจากการลงสระเลยสักนิดเดียว และนี่ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคการเอาชนะใจมีนาครับ วันนี้มีนาได้เล่นน้ำเพราะว่าพ่อต้าไม่อยากให้ลูกสาวงอนนานๆครับ แม่ๆครับ พี่ๆครับ รู้ไหมครับว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่มีนาเนี่ยยังทำไม่สำเร็จ ให้พ่อต้าลงอ่างมาเล่นน้ำกับหนูด้วย ข้อนี้เนี่ยมีนายังทำไม่ได้ครับ
เบาๆเองไม่เอา
รู้ว่ามีนาคิดอะไรอยู่ลูก
โอ้ยเล่นคนเดียวเนี่ย อยู่นี่
หนูอยากเล่นกับพ่อนี่นา
อยู่นี่
มาเล่นกับหนูหน่อยค่ะพ่อต้า หนูเหงา หนูเหงาอะไรมีนา มีทั้งพ่อต้าและแม่จัน
เบาๆลูกเบาๆ
พี่แอดก็ลองเล่นอะไรคนเดียวทุกวันดูสิคะ พี่แอดเล่นคนเดียวบ่อยอยู่นะ แล้วเป็นไงล่ะคะ ก็ยังเป็นพี่แอดแหละครับ พี่แอด โอ้ พี่ก็เหงาครับ อยากมีเพื่อนเล่นสระน้ำด้วย หนูก็เลยอยากให้พ่อต้ากับแม่จันลงเล่นน้ำกับหนูไงคะ แต่ถ้ายังไม่พร้อม หนูเล่นตัวเดียวก่อนก็ได้ค่ะ ดีมาก เราต้องฝึกปรับตัวให้เก่งนะมีนา
ผมยาว
แอดเนี่ยเชื่อว่าหนูเนี่ยทำได้ครับ
เบาๆทำอะไรนะเบาๆเข้าใจเปล่า ใจไหมเนี่ยได้ยินไหมเนี่ย เบาๆ โอ้ยไม่ลงหรอก สายดังมากกันเนาะ
ไม่ต้องเลย เขาไม่ได้เล่นด้วยหรอก พี่นาเล่นไปเลยลูกดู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  ใจคอดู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 
รู้จัก เบาๆ โอ้ยคนเดียวแหละใครที่อยากเล่นลงไป คนเดียวแหละ
หาเพื่อน พี่นาให้พี่ต้าเล่นด้วยเหรอลูกโอ้ พี่นาให้พี่ต้าเล่นด้วยเหรอ พี่นาเล่นคนเดียวเลยลูก
เล่นคนเดียวแหละ
ชวน
เล่นเลยคนเดียวอ่ะ เข้าร้านตัดผมไหมเนี่ย
เป็นความสุขที่มากขึ้นทุกวันเลยจริงๆครับสำหรับน้องมีนาที่ช่วงนี้เนี่ยขยันสร้างวีรกรรมได้ทุกวันเลยจริงๆน้องได้เล่นกิจกรรมอย่างสนุกสนานหลังจากเล่นเสร็จแล้วเขาก็เข้าในบ้านแล้วก็ล้มตัวลงนอนไปอย่างง่ายดายเลยครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขายแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับและอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับขอบคุณครับ